ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
สวัสดีค่ะคุณแม่ปามี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาถึงนะคะสระบุรีแล้วนะคะนี่ค่ะ
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
นี่ค่ะ เป็นโรงงานนะคะผลิตแร่ธรรมชาตินะคะวันเดอร์ฟินของเรานะคะ วันนี้ก็
ไม่ต้องฝืนตัวเอง
เป็นโรงงานของภาคภูมินะคะ รถป้ายแดงมาแล้วครับท่านนี่
ไม่ต้องฉันจะเป็น
รถของคุณเดือนนะคะน้องตามาแล้วนะครับนี่ค่ะ
ก่อนเคยเป็นอย่างไร ก็เป็นเหมือน
นี่เราเข้ามากันในโรงงานนะคะนี่ค่ะ
รักเท่านี้
นี่นะคะ วันนี้ของจริงครับผมนี่ค่ะ
ไว้ เท่าไหนก็ไม่สำคัญ
นี่ นี่ สุดยอดเลยนะคะท่านประธานก็มาแล้วเนี่ยคนสวยมาแล้วนะคะ
บอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้
นี่ คนสวยมาแล้วนะคะ สุดยอดเลยนะคะ วันนี้เรามาแล้วก็ท่านประธานนะคะท่านก็
แต่ขอให้รักเท่าเดิม
มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ นี่ท่านต้อย
เพิ่ม
นี่ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
แต่รักไม่น้อยลงไป
วันนี้ก็
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
เราบุกเลยนะคะ
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
นี่ค่ะ
ขอให้เหมือนเดิม
รถป้ายแดงมาแล้วครับ สวยงามสง่าหล่อเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ นี่ นี่ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
สวัสดีค่ะน้องแอนนานะคะตอนนี้น้องแอนนาอยู่ที่โรงงานภาคภูมิกรุ๊ปนะคะมา
ขอให้เหมือนเดิ ม ขอให้เหมือนเดิม
ร้องทีมงานแม่ปามี่นะคะ
ไม่ต้องรัก
ท่านประธานนะคะ
เท่าฟ้า
เลยค่ะ
แต่ขอให้รักเท่าเดิม
นี่ค่ะ
ไม่ต้องมี
ได้ ค่ะได้
เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานๆอย่างที่เคยบอก